ทุบหมูสเต็กสุดยอด
อันนี้คือเลื่อยไม้กิ่ง
ของโกดังนะคะ ท่านน่ารักมากเลยค่ะ ชิ้นเลยอ่ะ
นี่อันนี้ก็
อันนี้ไม่ได้ <laughs>
ชอบมาหยิบชอบมายืมแล้วไม่คืนไง
ค่ะ
ชอบเหมือนแค่สองหลังก็เนี่ยอย่างบางบางใหญ่ๆก็เก้าเมตรตัวนี้สามารถแล้วก็จะมีม้วนใหญ่ๆด้วยนะม้วนใหญ่ๆที่แบบว่า นะคะ
เติมก็จะมีเครื่องมือ มีของเล่นเด็ก
ใช่
แล้วก็
กระเป๋าใช่ค่ะ
กระเป๋า ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดู สวัสดีค่ะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่โกดังสินค้ามาม่าซังนะคะ เป็นโกดังญี่ปุ่นมือสองค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ วันนี้ค่ะก็
ไงคะพี่ลันแหละ
มีสินค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะวิ่งวิ่งสู้แล้วก็ไอ้นี่กัน
สวัสดีค่ะ มาไม่ทันค่ะที่จอดรถไม่มี
อ๋อที่จอดรถไม่
วันนี้ที่จอดรถไม่มีเลยอ่ะ แล้วด้านหลังจอดไม่ได้
ด้านในไง
วนไปด้านหลังด้วยนะ
ไม่ด้านในไม่จอดได้
เอาขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาจอดตรงนี้แล้ว
อ๋อด้านหลังหนูไม่ได้เช่าแล้วเพราะว่าไม่ค่อยมีคนไปจอด เราก็เลยไม่ได้เช่านะคะ
อ๋อ อ๋อ คือจริงๆแล้วตอนแรกถ้าขึ้นมาตรงนี้ก็จอดได้ทีนี้ว่าเอาไว้ให้ลูกค้าจอด
อ่า อ่า
วันนี้มีอะไรมาเติมบ้าง
วันนี้นะที่เติมเต็ม limit เลยนะก็จะมีเครื่องมือ
เครื่องมือ
แล้วก็จะมีของเล่น
ของเล่นนะคะ
แล้วก็อย่างแล้วก็งานแบรนด์เราเติมเยอะมากงานกระเป๋าแบรนด์เติมเยอะมาก
โอ้ โอเคค่ะ
แล้วก็กระเป๋าแฟชั่นเติมเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ ทุกอย่างเติมหมดเลยแต่ว่าเต็มพิกัดเนี่ยก็จะมีงานเครื่องมือแล้วก็จะมีงานของเล่นเนี่ยที่เขาจะวิ่งวิ่งกันเนี่ยเขาก็จะมาแปะคิวแล้วก็วิ่งกันเข้ามาเลือก
อืม เสียดายเสียดายมาไม่ทันตอนวิ่งคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยว
ดูดิ ลูกค้าเยอะมากเลย คนเยอะมากเลย แล้วเจนะจะพาชมอะไรก่อนตอนเนี้ย
ก็วันนี้นะที่ชมก็จะเป็นพวกเครื่องมือกับของเล่นอ่าเครื่องมือนะเครื่องมือก็จะเป็นประมาณนี้เครื่องมือจะเป็นสินค้าที่
อ่ะ เดี๋ยวเรามามาเริ่มดูกันก่อนเลย
แข็งแรงทนทานคงกระพันชาตรีประมาณนี้จะมีทั้งเครื่องมือการเกษตรเครื่องมือพวกนี้
อืม มือการเกษตรเครื่องมือช่างนะ
อ่านี่
มีพวกมีจอบมีเสียม
นี่ปาดปาด เริ่มที่
อุปกรณ์ต่างๆค่ะ
เริ่มที่สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทนี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมแท้นะพวกนี้ก็จะเป็นแบบตักนู่นตักนี่สำหรับมือ
ค่ะ ค่ะ
มือที่ว่าเราอยากจะใช้กรุบกริบนะคะพี่นี่อันนี้ก็จะ
อืม ทำสวนเล็กๆน้อยๆเบาหวิวเลย
อันนี้ ร้อยห้าสิบบาทเบาหวิวเลย บางคนก็เอาไปทำเป็นอาอาหารประกอบอาหารได้นะอันนี้เพราะว่ามันเป็นอลูไง
อ๋อได้ได้ได้ เวลา เราใช้กระทะใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ใช่เรางัดนะหลวงพ่อชอบหลวงพ่อบอกว่าทำงานวัดทีไรเนี่ยชอบเอานี้ไปงัด
ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะเบาแล้วเป็นอลูแล้วปลอดภัยนะคะ
อืม
แล้วบางคนก็เอามาทำนี่นี่
เนี่ยสามารถเป็นตะหลิวได้เลยนะ
สายกอกสายกาวอะไรอย่างเงี้ยมีหมด
โอ้
นะคะนี่ อ่ามีหมดนะคะเนี่ย
โอ้โห
ไม่ว่าอะไรที่เป็นเครื่องแบบนี้มีมาหมด
กุญแจ มีครบทุกอย่างเลย
แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้ คนชอบ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่ง เป็นเหล็กดีแข็งแรงทนทาน แล้วก็แม่นยำแล้วก็บางทีนะ ถ้าเป็นเครื่องมือบ้านเราหรือว่าเครื่องมือที่มันอ่อนน้อมอ่ะอ่อนน้อม
ค่ะ ค่ะ
มันงัดไปเนี่ยมันต้องใช้แรงคนมากกว่าเครื่องมือแต่ตัวเนี้ยเราจะใช้เครื่องมือนำเราเราทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปละอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเครื่องมือที่ไม่นั่น
เพราะว่า เหล็กที่เขาใช้มันเป็นเหล็กกล้าอย่างดี
ใช
มันไม่ก๊องแก๊ง
่ ใช่แล้วแม่นยำแม่นยำแล้วก็
คือมัน
เหมือนกับว่าใช้สมมุติงัดไปปึ๊กเงี้ยแต่ถ้าเป็นบ้านเราโอ้โหฝ่าจะงัดได้ฝ่าจะโอ้โหเฮ้ยไปช่วยกันแล้วนี่สอง
เขาออกแบบมามาตรฐานมากโอเค
อ่า ใช่ นะคะพี่นี่ กงเกลียวอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยแล้วหนูก็จะติดราคาไว้ให้สี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทประมาณนี้
อืมราคาก็เบาหวิวนะคะ
อ้าวนี่ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอ่าถ่ายได้หรือเปล่านะคะพี่อ่านะคะนี่แล้วก็จะเป็นค้อน
ไม่ได้ <chuckles> อะไรที่เป็นคม ๆ ที่เป็นคม ๆ ถ่ายไม่ได้
ค้อน ค้อนไม้เอาไว้ตกแต่ง
ค่ะ ค้อนไม้ ค่ะ
หม้อหม้อบุบหม้อบุบก็เอาไปแต่งได้หม้อบุบหม้อนู่นหม้อนี่ก็ใช้ค้อนแบบนี้นะคะนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไว้เป็นงานเป็นทั้งงานนวมงานงานนวมงานแบบว่างานสารพัดอย่างนะคะพี่อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ อันนี้ครบเซตมาเลย
ครบเซตค่ะคู่ครัวคู่บ้านเป็นงานคู่บ้านนะคะ
อันนี้ใหม่กิ๊กเลย อันนี้ราคาเท่าไรเอ่ย
สามร้อยแปดสิบบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้นค่ะ
หก ชิ้น
สามร้อยแปดสิบบาทลูกค้าซื้อครบพันลดสิบเปอร์เซ็นต์ครบห้าพันลดสิบห้าลดครบหนึ่งหมื่นลดยี่สิบรวมกันได้ถังล้านเลย
สามร้อยแปดสิบ ทั้งร้านเลยนะคะ
ใช่
รีบมากันนะคะผู้ชมขา บางทีนะคลิปถ่ายเยอะ อาจจะลงช้า
ใช่ ใช่
รีบมากัน แต่สินค้ามีมาเติมทุกวัน
อันนี้ลูกค้าส่วนมากลูกค้าจะคิดถึงสามีแล้วก็เก็บไว้คิดถึงคุณพ่อคุณแม่
อืม
แล้วก็เอาเก็บหรือบางคนก็เอา
เป็นกบใส่ไม้สมัยก่อน
บางคนเอาไว้ทำเป็น prop วางตามนู้นตามนี้บางคนซื้อไปทำเป็น ดี ไอ วาย เฉยเลยพี่ ทำเป็นดี
อืม
ไอ วาย สวยๆอืม
นี่งานไม้ค่ะผู้ชมขาเนี่ย นึกภาพออกไหมคะเนี่ยสมัยก่อนเราจะใช้แบบเนี้ย ใส่ไม้ ไถไม้ แต่แถวบ้านแลๆจะเรียกกบใส่ไม้
ลูก ใช่
เนี่ยร้อยยี่สิบบาทสภาพใหม่กิ๊ก
ลูกค้าบางท่านนะพี่ ลูกค้าบางท่านซื้อจักรยานไปวินเทจเลยนะ ไปหาไม้มาวางทำเป็นไอ้นี่โต๊ะ
หือ
โต๊ะทานกาแฟเอาเอาไม้วางบนนี้แล้วข้างล่างเป็นจักรยาน
ด้วยความแข็งแรงของเขา
ใช
แล้วก็จักรยานของ
่
อ่า จักรยานของทางญี่ปุ่น และส่วนใหญ่แล้วจะเป็น จะเป็นสเตนเลสด้วยนะ อันนี้เหรอคะ <chuckles> ค้อน
ไม่รู้คืออะไรนี่
<chuckles>
นี่ฉวัดเฉวียนกันมานี่
เออ เออ
กระดงกระเด็นกระดอนกันมานี่สี่สิบบาทนะคะ
อันนี้เป็นค้อน ค่ะ ค่ะ ผู้ชมขาเนี่ย
ใช้จน
อย่างค้อนไม้เนี่ย รู้ไหมคะว่าใครที่ทำเกี่ยวกับร้านสเต็กนะ เนี่ยเอาไปทุบหมูเนี่ยสุดยอดเลยบอกเลย ค้อนไม้ นี่อย่างเงี้ย เนี่ยทำความสะอาดให้ดีนะคะ เขาเป็นพลาสติก เนี่ย เอาไปทุบหมูสเต็กสุดยอด
อันนี้คือเลื่อยไม้กิ่งไม้สมมุติว่าเราเนี่ยสูงร้อยหกสิบ
ค่ะ
แล้วเราชูแขนเราไปเนี่ยเราสองเมตรแล้วแล้วอันนี้ เกือบเมตรเราก็จะ เลื่อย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 อย่างเงี้ยกิ่งไม้ร่วงใส่หัวเลยพี่เลื่อยเลื่อยเลื่อยนึกว่ายังไม่หล่นไงเลื่อยสักพักหล่นใส่หัวเลยพี่อันนี้คือ
<chuckles> ค่ะ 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 จะบอกผู้ชมว่าเจ้าของโกดังนะคะ ท่านน่ารักมากเลยค่ะ สาธิตสินค้าให้เราดูทุกชิ้นเลยอ่ะ
นี่อันนี้ก็
อันนี้ไม่ได้ <laughs> อันนี้ไม่ได้ต้องเซ็นเซอร์
นะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้
<chuckles>
นะแล้วก็มันมีเยอะมากมายนี่
ค่ะ
นี่
เนี่ยมีครบนะคะ
ไปวัดท่องวัดที่ที่ไหน
อืมตลับเมตร
อ่า วิ่งหนีกลับมาหาปุ๊บแต่ว่าข้อเสียมีนะพี่เวลาเรามีแบบนี้เยอะๆเนี่ยของดีๆเนี่ย ข้างบ้านชอบมาขโมยชอบมาหยิบชอบมายืมแล้วไม่คืนไง
ค่ะ
ชอบเหมือนกันแล้วก็
ค่ะ ขอขอดู
เวลานั้น
ขอดูวัสดุของเขา
เนี่ยประมาณนี้เนี่ย
วัด เป็นสายวัดตลับเมตร
ตกก็ไม่แตกนะจ๊ะ เพราะว่าพวกเนี้ยเขาอยู่กับช่างไงเวลาปีนขึ้นปีนลงมันชอบหล่นชอบตกใช่ปะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้เนี่ยเป็นพวงๆอย่างนี้เลยสายเสยเป็นหนังแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ อันนี้ สิบ เมตรเลยนะผู้ชมเนี่ย ค่ะที่เขาใช้เป็น
แล้วตัวนี้มันจะเป็นเหมือนล็อกอะเนี่ย
เป็นล็อกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใครรู้แจ้งมานะคะพี่
อ๋อ อา ใช่
ดึง
ๆ ๆใช่
เนี่ย
ท่านใดรู้วิธีการใช้นะคะ
อ่า
แจ้งมาแจ้งมา
ว่ามันใช้แบบไหนมันดียังไงแล้วก็ตัวนี้
ค่ะ
เนี่ย สิบเมตรตัวนี้สิบเมตรหน้ากว้างบ้านเราก็ประมาณ
อืมยาว สิบเมตรเลย
สี่ห้า เมตรเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าสองหลังก็เนี่ยบางบางใหญ่ๆก็เก้าเมตรตัวนี้สามารถวัดได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีม้วนใหญ่ๆด้วยนะม้วนใหญ่ๆที่แบบว่าไปวัดท่งวัดที่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มี
อืม ก็มีนะคะ
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยตกชิ้นเท่าไรคะ?
อันนี้นะคะ อันนี้ราคาไม่มีอัน แปดสิบถึงร้อยห้าสิบอะค่ะ
แปดสิบถึงร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่
โอเค มาเลือกกันค่ะ
แปดสิบถึงร้อยห้าสิบนะคะพี่
มาเลือกกัน
นะคะพี่จ๋าเนี่ยอ่ะไป ตัวนี้ก็จะเป็นงานในส่วนของเครื่องมือตัวนี้เครื่องมือเล็กๆน้อยๆส่วนเครื่องมือใหญ่จะอยู่ด้านหลัง
เครื่องมือใหญ่จะอยู่ด้านหลังนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็มาเติมก็จะมีเครื่องมือ มีของเล่นเด็ก
ใช่ของเล่น
แล้วก็ เอ่อ กระเป๋า
กระเป๋ามีค่ะ
กระเป๋านะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อ
ตรงนี้กระเป๋าที่วันนี้เราเติม
อุ๊ยน่ารักจังเลย อุ๊ยน่ารัก
ที่วันนี้เราเติมกันนะคะ
ใบนี้น่ารักเจนะเท่าไหร่เนี่ย
มีคน <laughs> มีอันนี้เหรอ
ใบนี้น่ารักมาก
อันนี้ร้อยแปดสิบเดี๋ยวขอแว่นก่อนอายุมากแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละ
ร้อยแปดสิบ อุ๊ย ใบนี้น่าร
มันต้องมีพกัแว่นเข้าแว่นออกนะคะ
ก ใบนี้น่ารักอ่ะ
อันนี้ร้อยแปดสิบนะจ๊ะร้อยแปดสิบ
เนี่ยออกงานราตรี
อันนี้ก็จะเป็น
ออกงานแต่งครับผู้ชมค่ะ
อ่า
ใส่ชุดราตรี
ถ้าเราจะไปไหนอ่ะเราต้อง
น่ารักน่ารัก หนังไม่ลอกด้วย
prop เต็ม
อืม
prop เราต้องเต็มจะขาดไม่ได้กระเป๋า
ค่ะ
กระเป๋าเครื่องหัวเครื่องสร้อยเครื่องหูเครื่องอะไรอย่างเงี้ยต้อง prop เต็มนะคะพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นมันเหมือนคนแบบว่าไม่ตั้งใจ
ค่ะ
ไม่ตั้งใจ
วันนี้มีมาเติมเยอะเลยนะคะ
ใช่เติมเติมเยอะเลยเนี่ยไปงานลาตรงลาตีอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยตัวนี้ก็น่ารักใส่มงใส่หมากได้
กระเป๋ามีมาเติมเยอะเลยค่ะ แวะมาดูกัน อืม
ถ้าเป็นตามบ้านนอกหนูนะเอาไว้ใส่หมากใส่ยาไง
ค่ะ
ใส่ยา
ค่ะ
เวลาไปหาคุณหมอไม่ต้องเอาถุงแล้วใส่ยานะคะนี่นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ อืม
ตัวนี้ก็จะแพรวๆหน่อยแล้วก็จะ
อันนี้งานโปรดแลนเนี่ย
สามารถมองอ่ากระเป๋ากล้อง
กระเป๋ากล้องใช่
ใช่กระเป๋ากล้องพี่หนูบอกเทคนิคนิดนึงนะบางคนบางคนทำหูอ่ะดึงแรงอ่ะนะหูอันนี้หลุดนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ไม่ต้องไปไปเสียนะไปทิ้งไปอะไรนะพี่เอาพวงกุญแจมาใส่แล้วก็เป็นรูดเนี่ยบางคนแบบอุ้ยหูปัญหามากเลย
ใช่ หูหลุดนู่นนี่นั่น อืม
ไปซื้อพวงกุญแจน่ารักมาใส่ได้นะคะแต่อันนี้เป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ยแพรวพราวแพรวพราวขนาดนี้นะถ้าเกิดว่าหาไม่เจอนะสายตาเราไม่ดีแล้วนะเนี่ยวันกลางคงกลางคืนเห็นหมดนะจ๊ะเนี่ยเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ เนี่ย
เวลาออกงานกลางคืนน่ะ
กระเป๋ากล้องมีมาเติมเยอะเลยอะ
นี่
อุ๊ย
นี่นี่
อุ๊ย น่ารักอะ อุ๊ย น่ารักอะ ชุดราตรี
อันนี้งานใหม่นะจ๊ะนี่งานใหม่นะจ๊ะไม้ห้อยแล้วก็มีอะไหล่ด้วยเดี๋ยวหนู
งานใหม่ งานป้ายนะคะอันนี้งานป้าย งานป้าย งานเก่าเก็บค่ะ อันเนี้ย
อืม
อุ๊ย น่ารักจังเลยอะ
เท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทหนูลองถ้าแบบนี้นะ
สุดยอด
ถ้าแบบนี้ไม่ได้เราก็เป็นแบบนี้
ค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอด
อุ้ยดูอันนี้ดูอันนี้เอาไว้ไหนเนี่ยเอาแขวนแล้วใส่พวกนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่จดหมายนะ
สุดยอด แขวน ค่ะใช่
อันนี้เอาไว้ใส่นี่ไงแก้วน้ำในลงในรถไงเนี่ยเป็นกระเป๋าใส่ของเออนี่ไง
ค่ะ อ๋อ นี่แขวนรถ แขวนนี่ไง แขวนเบาะเบาะข้างหลังได้
อ่าแฝงบอกเอาใส่คล้องคอคล้องคออันนี้ไง
อ๋อ อ๋อ อุ๊ย กระเป๋ามาใหม่สวยมากเลย เจ๊นัทเจ๊นัทนี่มีมาเยอะไหมคะแบบนี้อะ
เติมอุ้ยอันนี้ก็น่ารักนี่นี่ ไม่ไม่ไม่
แนะนำผู้ชมเนี่ยซื้อไป
อันนี้
ซื้อไป อ่า ของเบาะหลังเนาะ
อืม
เบาะหลังสามารถเก็บอะไรได้ต่างๆได้
ส่วนมากมีอย่างละหนึ่งบางคนน่ะบางคนว่าเอ๊ะทำไมเจ๊ไม่นู่นนี่เพราะว่าหนูไม่ได้มีสต็อกคือคือมาแล้วเจอแล้วก็รีบเอาเลยไม่ต้องรอว่าอุ้ยเดี๋ยวฉันนู่นนี่นั่น
ใช
มันน่ารักจริงๆกระเป๋าอ่ะ
่ อันนี้ของมาเติมใหม่
แล้วเขาไม่ได้ทำส่งเดชพี่พิถีพิถันทำ
ค่ะ
พิถีพิถันทำ
เนี่ยดูผู้ชมค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นแบบกระเป๋าแบบเอ่อ
เป้สะพายหลัง
เป้หน้าเป้หลังได้อะไรได้
ค่ะเป้หน้าเป้หลัง
มณีนะกระเป๋าของโคแมน
อันนี้นะคะ
ใช่ไหมเนี่ยเป็นเวลาเราไปท่องเที่ยวนะเวลาเราไปท่องเที่ยวเราไม่ได้ยัดตึงขนาดนี้ไงเราไม่ได้ยัดตึงขนาดนี้เราก็สามารถทำอย่างนี้เนี่ยมาปลอดภัยหายห่วงปลอดภัยหายห่วงไม่ได้ยัดตึงขนาดนี้นะเราก็จะเอาใส่เสื้อผงเสื้อผ้า
น่ารักมาก ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือไม่เราก็กันเกะกะไม่มีของอย่างเงี้ยเราก็จะกลายเป็นแบบว่าสายสบายๆอ่ะไม่หนักด้วย
โอ โอเค
ไม่หนักแล้วก็เป็นแบบคือเหมือนกับว่าเราสามารถเปลี่ยนข้างนี้หรือข้างนี้ได้
ค่ะอย่างงี้น่าจะมีมาเยอะอยู่นะ
หรือคู่ก็ได้ มันมีแต่ว่าไม่ได้ไม่ซ้ำกัน
อย่างงี้ ต้องค่อยๆมาเลือกดูแต่ถ้าซ้ำ
ใช่
ซ้ำกัน มันมีมาอย่างละใบ
ใช่
อย่างงี้ดีกว่า อาจจะใช้งานเหมือนกัน
ใช่
รูปทรงเหมือนกัน แต่ว่าจะมาอย่างละใบนะคะ
อุ้ยอุ้ยดูอันนี้ดิ
อุ๊ย น่ารัก อุ๊ย น่ารัก
นี่นี่นี่
น่ารักมาก รีบมาเลือกซื้อกันค่ะผู้ชมขา
นี่นี่เพราะว่าเราเพิ่งเติมไงแต่ว่าไม่ต้องกลัวถ้ามาไม่ทันรุ่นนี้รุ่นนั้นเราจะเติมกันเรื่อยๆเพราะสินค้าเนี่ยเราจะเติมกันเกือบทุกอย่างอย่างวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยเราจะเติมตลอดเลย
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีคนมาเลือกเลือกเลือกเสร็จเราก็จะเริ่มลดราคาให้เพราะว่าถือว่ามันจะมีวันที่เราเติมเยอะแล้วก็วันไหนที่ว่าเป็นเป็นแบบอ่าเหลือน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยก็จะลด
ของเหลือน้อยลง เหมือนกับเหมือนกับว่าคน คนเลือกที่ถูก ที่ถูกใจไป ไปหมดแล้ว ของเหลือน้อยลงเราก็จะลด
พวกเนี้ยพวกเนี้ยมันเป็นสินค้าที่สไตล์ไม่เหมือนกันบางคนชอบแบบนี้บางคนไม่เอาเลยแบบนี้ไม่เอาเลย
ถูกค่ะ ค่ะ
พี่มาเลือกเลยแล้วพี่จะดูว่าเฮ้ยสินค้าญี่ปุ่นอ่ะมันมีเสน่ห์จริงๆ
ค่ะ
มันมีเสน่ห์แล้วเขาเขาไม่ได้ทำส่งเดชอ่ะ
โอ้โฮใบนี้คุณนายมากอะ
เขาไม่ทำส่งเดชอ่ะ
<laughs>
แล้วดูนี่ดูนี่เขาไม่ทำส่งเดช
อุ๊ยน่า โอ้โฮ เจ๊นัท
เขาวิริยะอุตสาหะ
เจ๊นัทอันนี้ อันนี้งาน งาน handmade นะเนี่ย
ประมาณนั้นค่ะ
อันนี้ใบหนึ่งหลายตังค์นะเนี่ย เป็นงานผ้าค่ะ งานผ้างาน
ใช่
handmade เนี่ย บ้านเราใบหนึ่ง สี่ห้าพัน นะ แต่ไม่รู้ว่าของเขา
นี่เท่าไหร่แปดสิบบาท
โอ้โฮ
พี่พี่
ขอชมหน่อยค่ะ
พี่แล้วดูตรงนี้ดิอุตส่าห์นะ
อืม
ซิปอะอะเอาเลยพี่
มัน มันเป็นงาน handmade ไงคะเนี่ย เป็นงาน อ่า งานเย็บด้วยมือ ผู้ชมขาเนี่ยมีหลงมา
เออดูนี่
สวยมาก เนี่ยบอกเลยนะ เนี่ยบ้านเราอะ บ้านเราเนี่ยหลายตังค์เลยนะคะใบเนี้ย เนี่ย โอ้โฮ กระเป๋ามาเติมใหม่ กระเป๋ามาเติมใหม่ เดี๋ยวจะโทรตามเพื่อน <laughs> เดี๋ยวจะโทรตามเพื่อน
นี่
<chuckles> อืม
ก็จะเป็นแบบหิ้วก็ได้
อืมสวยค่ะ
เนี่ยพี่เสื้อแบบนี้นะเราใส่ชุดแบบไทยๆหรือว่าชุดแบบไปเที่ยวลำลองอันนี้ก็ได้
ค่ะๆ ค่ะ
แล้วเรานึกเมื่อยหรือเหนื่อยเราก็สะพายอย่างเงี้ยได้อุ้ยอุ้ยดูอันนี้ดิดูอันนี้ดิ
ก็สะพาย เราชอบเลย โอ๊ย น่ารัก
หิ้วอย่างนี้ก็ได
โอ๊ยสวยทุก้ใบ ผู้ชมคะ สวยทุกใบค่ะ
หิ้วอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
นะคะนี่คือที่หนูดีด้าเนี่ยคือหนูเพิ่งเห็นเหมือนกันเพราะว่าน้องๆเขาเอามาขึ้นเราก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเราไม่ได้ว่าไม่เห็นถ้าสมมติว่าเราดึงอีอันนี้ออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้น่ารักไม่เป่งเกิน
ค่ะ ค่ะ อืม อันนี้ก็งานผ้า นี่ก็งานผ้า
ใช่
อันเนี้ย อันนี้ก็สไตล์ handmade ค่ะ เนี่ยเพราะว่าแลน ๆ เคยไปเรียน ไปเรียนเย็บกระเป๋า handmade มา
อืม
คือเราจะ เรามองรู้ว่างาน งานมือกับงานจักรจะแตกต่างกัน
อืม
เนี่ยสวยมาก
เนี่ยดูเดี๋ยวยี่ห้อญี่ปุ่นพวกนี้จะเป็นสีของงานเปลือกไม้เนี่ย
สวยมาก โอ้ ค่ะๆ
พวกนี้นะคะ
ค่ะ
พอเราจะรู้ว่าสีพวกนี้คือเขาจะเอาเปลือกไม้หรือเอาเอาเม็ดในเม็ดนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความแค่แค่คาดเดาเพราะว่ามันมีตุ่มพวกนี้ไง
อืมค่ะ
มันมีตุ่มพวกนี้ไง
ค่ะ
มันก็เลยกลืนกันว่ามันเป็นจะเป็นงาน handmade เป็นงานแบบเขาเรียกว่ารักโลกอะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ มีมาเติมใหม่ อา แล้วก็หลากหลาย ถ้าอย่างเงี้ย บางท่านบอกว่า โอ๊ย กระเป๋าเนี่ยใช้มาครั้งสองครั้งก็ถลอกปอกเปิกลอก คุณมาดูเองค่ะ คุณมาเลือกกับมือ และส่วนใหญ่แล้วเป็นหนังเป็นผ้าที่ไม่ ไม่ลอกนะ ใช้งานได้ซักได้พวกเนี้ย
ใส่รองเท้า
นี่ใส่รองเท้า
ใช่ ใส่รองเท้าเวลาเราไปไหนเราอยากจะเอารองเท้าไปสองคู่สามคู่ หรือไปเล่นกีฬากีฬา
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นใส่รองเท้า
ค่ะ
หรือใครจะเอาไป adapt ใส่เป็นพวก เอ่อ เครื่องที่เราจะเวลาจะไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแต่อันนี้หลักๆคือใส่ที่ที่งานใช้งานนะคะ
ได้หมดนะคะ
ดูดิ
อืม
แบบนี้ดูเหมือนธรรมดาแต่งานเขาเนียบนะ
เนี่ย งานเนี้ยบค่ะ งานเนี้ยบ
เนี่ยดูดิ ผ้ากันฝนนะกันฝนกันน้ำนะคะ
พวกนี้ซักได้ด้วย กันฝนได้ด้วย
ผ้าพวกเนี้ยเนี่ย
โอ้โฮ
มันเป็นเหมือนลายเวอร์ซาเช่อะเห็นปะ
สุดยอด
นะ
สุดยอดค่ะ
กระเป๋าอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักสไตล์เฮลเฮลอย่างเงี้ยค่ะ
รอบนี้เราพาผู้ชมมาชมกระเป๋าแฟชั่นนะคะ
ใช่
เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ รีบมากันนะคะ
เข้ามาใหม่
ถึงคลิปจะลงช้าบ้างเพราะว่ามาถ่ายทำเยอะมากเลย มันลงไม่ทัน
ใช่เนี่ย
<chuckles>
ใบนี้ก็จะเป็นเบาๆ คือเวลาทีมงานสวเราอะเนาะ
อันนี้ก็งานผ้า
เดี๋ยวนี้ใครที่เป็นซินดงซินโดรมอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
จะใช้แบบเนี้ยมันเบา
ค่ะ
บางบางคนนะกระเป๋าหนังอย่างดีหนักไปสามโลแล้วอะยังไม่ทันใส่ของเลย
ค่ะ
เนี่ยเบามากหวิวเหวาเลย
ค่ะ
แล้วแบบเนี่ยใช้ได้ตลอดการใช้งานไม่มีแฟชั่น
ค่ะ
นะคะ ไม่มีแฟชั่นใช้ได้ตลอดเลย
โอ๊ย สุดยอดค่ะ สุดยอด
นี่แค่ครึ่งเดียวนะเนี่ย นี่นี่
อืม
นี่กระเป๋าเป้ กระเป๋าเป้ยัดซะแน่นเลย
อ
เอาตุ๊กืตาเข้าไปเนี่ยสีสันสวยไหม
ม ได้เลยนะคะ
เวลาไปเที่ยวนะ
อันนี้เป็นเป้ค่ะ
เวลาไปเที่ยวนะ เพื่อนเห็น
ค่ะ
ไม่หลง
ค่ะ โอ้โฮ ผู้ชม ผู้ชมขา ผู้ชมขาดู มันสวยทุกใบอะ
ตัวนี้จะเป็นเป้ได้
หนังพวกนี้ไม่ลอก
ตัวนี้นะคะจะออกแบบเป็นเป้ได้เนี่ย
นี่นะ
นี่ไง เป็นเป้เนี่ย รูดซิปตรงเนี้ย รูดซิปตรงนี้ แล้วก็จะเป็นเป้แบบนี้
เป็นเป้ เอา เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ถ้าจะ ถ้าไม่ให้เป็นเป้ โอ๊ย สุดยอด สุดยอดค่ะ สุดยอด
แต่ถ้าจะให้เป็นเป้ ตัวนี้นะคะพี่เราก็ลื่นอันนี้ออกไป แล้วปลอดภัยแล้วมีซิปด้านข้าง
มีซิปด้านข้างใช่ใส่กระเป๋าตังค์ได้
ใส่ของ แล้วเราก็ใส่ ใส่หน้าหรือหลังได้
ถึงถึงเป้จะอยู่ข้างหลัง ก็ไม่มีใครล้วงของเราได้
ใช่ ใส่หน้าก็ได้ ใส่หลังก็ได้ อันนี้คือเวลาเราอเนกประสงค์ไปท่องเที่ยว
หน้าได้หลังได้
เราจะสะพายอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราจะแต่งตัวแบบไหน
ค่ะ
เราสะพายได้สองแบบนะคะ
ค่ะ
แล้วสีสันได้หมด ตัวนี้จะเป็นตัวหยิบของ
อืม กันให้เราอีก
ใช่
โอ้โฮ
กันให้เรานะคะ
กันให้เรา
แล้วอันนี้ดูเห็นไหมเนี่ย แพรวๆจะยังก็หางปลาเลย
เซฟความปลอดภัย อืม
นะคะนี่ แล้วก็นี่ค่ะ
<laughs> เก็บตรงนี้ก่อนไหมคะ <laughs> เก็บตรงนี้ก่อนไหมคะ
อ๋อ
<laughs>
นี่ นี่เป็นงานเป้
โอ๊ย งานพวกเนี้ยไม่ต้องกลัวหรอก บอกเลยนะว่าของมารอบนี้นะคะผู้ชมค่ะ สวยๆทุกใบค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นย่นย่น
สวยทุกใบ
เห็นไหมย่นย่นคือย่นย่นเวลาเราขยายใส่ของได้ไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้นะคะ ที่หยิบออกมาให้ดูเมื่อกี้เมื่อสักครู่ ตัวนี้นี่ สะพายยาวได้ถือสั้นได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทรงเหมือนงานบูเบอรี่ เหมือนงานบูเบอรี่นะเนี่ย
นี่นะคะ
บางทีลูกน้องเนี่ย บางทีเขายัดอะเวลาการยัดกระเป๋าอะต้องยัดให้ตรงนี้ตึงก่อน ตรงนี้ตึงก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วมันถึงจะตั้งได้แล้วเนี่ย
รูปทรงจะสวยและจะตั้งได้
คือด้วยความที่ว่าลูกน้องอะเขาก็ไม่เหมือนเราอะเนาะเขาก็เอาเร็วใช่จำนวนเยอะ
ไม่หรอกคือจำนวนเยอะ งานมันเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม อืม
ช่างกล้องสายเท่
สุดยอด สุดยอดค่ะสุดยอด
อันนี้จะเป็นสายเท่ช่างกล้องนะคะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ก็กระเป๋ากล้อง
มันเหมือนอะมันเหมือนอะใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม โอ๊ย เนี่ย เดี๋ยวต้องหากลับบ้านสักใบแล้วล่ะ เอาไปเปลี่ยนใบนี้
ได้
<chuckles> ใบนี้
ได้ ใบเมื่อกี้ก็น่ารักนะใบเมื่อกี้
ใบนี้จุแน่นอืม
นะคะ
โอ้กระเป๋ามาใหม่
งานหวายงานนู่นงานนี้มีนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวดูกระเป๋าหมดเลย พา อ่า ผู้ชมทางบ้าน ผู้ชมขา ถ้าท่านใดสนใจ หลายๆท่านบอกว่า แลนแลนไม่บอกรายละเอียด ตอนนี้นะคะ ให้รายละเอียดหมดแล้วนะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ คุณโทรสอบถามมาได้เลยค่ะ เป็นเบอร์เจ้าของโกดังโดยตรง
ราคาราคาก็จะอยู่ที่ห้า ถ้าเป็นถ้าเป็นกระเป๋าผ้านะยี่สิบบาท
เริ่มที่ เริ่มต้นที่ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทร้อยยี่สิบแปดสิบ
ค่ะ ค่ะ
จนถึงงานถ้าเป็นงานสามสี่ร้อยจะเป็นงานในส่วนของแบรนด์ตรงนี้จะเป็นใช่
เราแยกออกไปอยู่แล้วอันนี้เป็นแฟชั่น
ตรงนี้ก็จะเป็นแฟชั่นก็จะเป็นแบบสูงสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบนะคะ
สูงสุดสูงสุดไม่เกิน
นอกนั้นก็จะเป็น
สามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ อย่างใบเนี้ยอย่างใบเนี้ยก็อยู่ที่ร้อยหกสิบบาทเพราะเราจะทำราคาล็อกๆไว้ให้เท่านี้เลย
นี่นะ อ๋อ
ล็อกๆไว้ให้เท่านี้เลย
ค่ะ
ใบนี้ก็
เอาเป็นว่าเริ่มต้นที่ แปดสิบบาทใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แฟชั่นเนี้ย
ใบนี้ก็หกสิบบาท
อันนี้หวาย
ด้านในก็จะเป็นแบบนี้
หวายไหมคะเจนัท
ไม่ใช่ผักตบ
เอาผักตบเหรอ
ใช่ผักตบ
อ๋อ ผักตบเขาจะมีความยืดหยุ่นเนาะ
ใช่
มีความเหนียว มีความ มีความนิ่ม ถ้าเป็นหวายจะแข็ง
ใช่ไหวจะแข็งตัวนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนแบบว่าเก๋ๆด้านในก็จะเป็นหุ้มแบบนี้
อันนี้ผักตบ อืม
นะคะอ่ะนี่แค่ยังฝั่งเดียวนะเนี่ยดูสิเนี่ยอุ้ยดูกระเป๋า
อ่ะ ทั้งหมดนะคะหนึ่ง
นี่กระเป๋าเป้สิเนี่ย
สอง สาม สี่ นะคะ สี่ฝั่ง สี่ด้าน
นี่ ดูเป้สิเนี่ยเป้เป้เป้จะอยู่ตรงนี้นะหนูขออนุญาตวางวางผิดที่ก่อน
อันนี้เป้ไหม
นะคะ แล้วก็ใน กระเป๋า
อันนี้ก็กระเป๋า
กระเป๋า อันนี้นะสำหรับเด็กหัดเดินได้นะ เวลาเด็กหัดเดินเนี่ยเขาก็จะใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเขาวิ่งวิ่ง หงายเงิบหัวไม่ฟาด
อะดูสิกลัวเจ๊นัทจะไปหาตุ๊กตา อ๋อ นี่ก็เป็นกระเป๋า
อันนี้คือป้องกันหัวไม่ฟาด
กระเป๋าสำหรับเด็ก
หัวไม่ฟาดพี่ล้มไปมันจะมีเหมือนหมอนรองอยู่ด้านหลัง
หัวไม่ฟาด อ๋อนี่นะคะ
นะคะที่เขามีกระเป๋าแบบนี้ให้ลูกให้เด็กๆเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็มาต่อเนื่องถึงอันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เช่นกันเป็นกระเป๋าญี่ปุ่นสำหรับเด็กตัวนี้นะ
ค่ะ
ลอยน้ำเป็นทุ่น แล้วก็วารันตีเลยว่าเด็กหงายไม่เป็นอะไรเลย ใบหนึ่งสาม
ลอยน้ำด้วย เป็นทุ่น
ลอยน้ำด้วยเป็นทุ่นด้วย
โอ้โฮ สุดยอด
แล้วก็ตัวนี้นะเป็นการเย็บมือกระเป๋าญี่ปุ่นเนี่ยมีชื่อเสียงมากในการว่าเขาจะเย็บมือแล้วใบหนึ่งอ่ะสามสี่หมื่นหมด
ติดตามชม อี พี ต่อไปนะคะสำหรับกระเป๋าแฟชั่นต่างๆค่ะ ยังเหลืออีกหนึ่ง อี พี นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ